วันนี้กับ ISUZU SLX เครื่องยนต์ระบบ Direct นะคะ หลังจากวัดควันดำครั้งที่หนึ่งนะคะ ค่าควันดำอยู่ที่ เก้าสิบจุดสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ ISUZU SLX นะคะ กับรถที่มีอาการไฟรูปเครื่องโชว์นะคะ มีควันดำ กินน้ำมันเชื้อเพลิง เรามีตัวช่วยค่ะ นั่นคือสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ รถคันเดิมเลือกเติมแต่สิ่งดีๆนะคะ
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์ ISUZU SLX นะครับตัวนี้เป็นอ่า D-Max เป็นโฉม D-Max นะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นตัว Direct Injection อยู่นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพรพงศ์ครับ
เดินทางมาจาก
มาจากกรุงเทพครับ หลังรามคำแหงครับรามหนึ่งรามหนึ่ง
หลังราม รามหนึ่ง
ครับผม
โหไกลเลยทีเดียวนะครับก็อ่ารามหนึ่งนี่ฝั่งบางนาเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับ ฝั่งหัวหมากครับ
อ๋อรามหนึ่งฝั่งหัวหมากอ๋อโอเคถ้ารามสองมันฝั่งบางนาเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคครับจากอ่ารามรามคำแหงหนึ่งนะครับก็อยู่หลังรามนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้รถยนต์คันนี้เดินทางมาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรครับ
สาเหตุก็ไฟไฟเครื่องโชว์
ไฟลุกเครื่องโชว์
แล้วควันดำแล้วกินน้ำมัน
ควันดำกินน้ำมันรถอืดไหมวิ่ง
ครับ ไม่อืดครับวิ่งดี
วิ่งดี
ครับ
นะครับรถก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรมาก่อนครับ
ก็ก็เคยเคยเข้าไปจะไปเช็คในศูนย์แล้วก็ก็ไม่ไม่ได้ซ่อมก็
ครับ ครับ
ก็เลยกลับมาคิดว่ายังไม่ซ่อม ก็เลยพอไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเสร็จปั๊บ
อ่า
เอ๊ะมาที่นี่ดีกว่าเพราะควันดำปั๊บเลยมาที่นี่เลย
คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วควันก็ยังดำอยู่
ครับครับผม
นะครับก็สำหรับอาการลักษณะแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งรถเนี่ยต้องดูตรวจสอบนะครับว่าควันดำควันดำเกิดจากอะไรระบบหัวฉีดหรือเปล่านะครับระบบในเรื่องของท่อร่วมไอดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับการฉีดจ่ายน้ำมันเกินไปมากไปหรือเปล่านะครับทำให้เกิดเขม่าวควันดำจำนวนมากหรือนะครับหรือเป็นเขม่าวควันดำที่ตกค้างอยู่ใน catalytic ในท่อไอเสียตรงนี้เราก็ต้องตรวจสอบนะครับแต่ตอนนี้นะครับทีมช่างก็กำลังทำการถอดในเรื่องของปีกผีเสื้อออกมาเพื่อจะ set up วาล์วใหม่นะครับตั้งวาล์วใหม่แล้วก็รวมถึงการทำความสะอาดในเรื่องของท่อร่วมไอดีปีกผีเสื้อและที่สำคัญที่สุดรถคันนี้นะครับตั้งใจมาเลยนะครับเติมสารเสริมประสิทธิภาพของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ทุกอย่างเลย ครับผม
ทำไมถึงอ่าอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
คือผมมั่นใจว่าพวกเครื่องถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนี่นะครับมันมันจะทำให้เครื่องเนี่ยเอ่อมีประสิทธิภาพการใช้งาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับนานกว่าธรรมดา
อืมครับผม
นานกว่าทั่วไปธรรมดา
นะครับ
เพราะผมก็หาธรรมดาผมก็เดินไปเที่ยววรจักรไปหาพวกสารพวกนี้เติมใส่แล้วคันเก่าครับผม
แหล่งเลย แถวนั้นแหล่งเลย <laughs> อ่า
แต่ว่าเราเราไม่ มีความชำนาญพอที่ที่จะรู้ทุกส่วนว่าน้ำมันตัวไหนใช้อะไร
ครับ ครับ
มาที่นี่ปั๊บเขาบอกเลยว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ใช้เติมตัวไหนบ้าง
ครับ
ส่วนไหนบ้างตรงนี้แหละครับที่ว่าทำให้ผมเดินทางมา มา
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
พิสูจน์ดู
ครับผมมาพิสูจน์
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้เราย้อนกลับมานิดนึงว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์
ครับ
อันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทย
อ่า
อาจารย์ใหญ่เป็นคนคิดค้นเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ได้รับโรงงานที่ได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็คือมาตรฐานหลักตามหลักสากลในการผลิต
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยในแบรนด์คนไทย
อืม
ความเชื่อมั่น กับแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนไทยก็คือจะแบบอิงไปก่อนเลย ขอเป็นต่างประเทศผลิตภัณฑ์ต้องดี
อ๋อจริง จริงๆคนไทยเนี่ยเป็นช่างนะครับหัวช่าง
ครับ อืม
มีความสามารถพิเศษ ต่างชาติแหละน้อยคนนะที่จะรู้ว่าช่างคนไทยเนี่ยมีฝีมือ
ครับ
สามารถดัดแปลงในสิ่งที่ฝรั่งไม่กล้าดัดแปลงแต่คนไทยเนี่ยสามารถดัดแปลงและทำให้มีประสิทธิภาพยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
ครับ ครับ
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำให้เสื่อมสภาพน้อยลง
ครับ
นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ นะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับ ก็คือไทยทำไทยใช้นะครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดผลิตภัณฑ์นะครับ ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ได้รับการคิดค้นโดยอาจารย์ใหญ่นะครับ คุณธงชัยเจริญสุขนะครับแล้วทดสอบภาคสนามมามากกว่า
ครับ
สิบ ปี นะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ ทางโรงงานนะครับ ผลิตที่ได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็คือมาตรฐานการผลิตระดับสากล
ครับ
นะครับ ก็ผลิตให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้ง สิบสอง ตัวนะครับ ก็เตรียมพร้อมนะครับ รอที่จะดูแลเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ของรถของท่านอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาย้อนกลับมาที่รถ Isuzu D-Max เอส แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นปากเทอร์โบนะครับ เราจะมาดูในเรื่องของเขม่าที่ตกค้าง นะครับ พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องทำการล้างนะครับ อันนี้คือปากเทอร์โบนะครับ ฝั่ง ไอ ดี ที่จะดัน อ่า เข้านะครับ ดันอากาศเข้าไปนะครับ โดยระบบผ่านคอท่อตัวนี้ครับ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ก็ต้องทำการล้างทั้งหมด นะครับ ต้องทำการล้างทั้งหมดนะครับ เขม่าก็พอสมควรนะฮะ อ่า เขม่าเห็นชัดอยู่เนาะ อ้าว ถอดออกมาแล้ว ไหน มาหยิบมาดูเลย หยิบมาดูเลย เอาละ เลี้ยวไลฟ์สดไปเลยทีเดียวเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้กี่แสนโลแล้วครับ
เอ่อ แสนหกเจ็ดพัน
แสนหกนะครับ
ครับ
อ่ะ มา สดๆเลย
ครับ
ดูสภาพภายในกัน
แสนหกกว่า
ดูสภาพภายใน เห็นไหม อ่า โอเคนะครับ ดูสภาพภายในก็ ถือว่าช่ำๆ
ครับ
เขม่ายังไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ ที่น่าจะฉีดเยอะเกินไป
อืม
นะครับ อากาศไม่เพียงพอกับการ อ่า เขาเรียกอากาศไม่เพียงพอกับการจุดระเบิดทำให้น้ำมันเหลือเกิดเขม่าขึ้นนะครับ
ครับ
เกิดเขม่าขึ้นนะครับ ก็ทำให้มาเกาะ นะครับ ที่
อืม
ชิ้นงานนะครับ ของท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องทำการทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบในเรื่องของระบบ อ่ะ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เห็นชัดเจนขึ้นก็คือในเรื่องของปีกผีเสื้อ นะครับ อันนี้เป็นปีกผีเสื้อนะครับ สังเกตดูนะครับ เพจตรงนี้เป็นปีกผีเสื้อนะครับ สังเกตดูว่าสิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ในปีกผีเสื้อค่อนข้างเยอะมากนะครับ รวมทั้ง ปีกผีเสื้อตัวล่างด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องทำการล้างทั้งหมดนะครับทำการแก้ไขสำหรับรถ SLX D-Max คันนี้นะครับ เครื่อง Direct Injection นะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายนะครับ ว่าบ่ายนี้ไปทดสอบขับ เดี๋ยวต้องไปขับด้วยตัวเอง
ครับ
หลังจากนี้จะพักผ่อนก่อนไหม
ครับพักผ่อนก่อน
จะพักผ่อน มีสองเคสนะครับ ถ้าไปที่นอนแล้วมันนอนไม่หลับ
<laughs> ครับ
ห่วงรถกังวลรถเดินมาครับ มาดูรถเลย
เราไม่ห่วงแล้วมาถึงที่
แล้วตรงไหนตรงไหนที่เราอยากได้ข้อมูล
ครับ
เพื่อที่จะไปดูแลรถต่อ ถามช่าง
ครับ
น้องหน้าตายังเด็กๆอยู่นี้ คือข้อมูลแน่นนะครับ ใหญ่ยนต์จุดเด้งเด็กนะครับ ตัวนี้หัวฉีดได้คนนู้นหัวฉีดได้นะครับ ก็คือ turn pro ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ก็คือบุคลากรของเราก็คือมีการพัฒนาการเรียนนะครับ จากอู่แล้วก็การทำงานจริงนะครับ จากหน้างานเลยนะครับ ก็สามารถตอบได้ทุกชิ้นนะครับ ถามอะไรตอบได้หมดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามครับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราไปขับขี่กัน
หลังจากที่ถอดฝาวาล์วออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือคราบยางเหนียวนะคะ ที่สะสมเป็นสิ่งสกปรกอยู่ภายในนะคะ จึงทำให้รถมีอาการควันดำนะคะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการปรับตั้งค่าวาล์วตามมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตนะคะ เมื่อรถยนต์มีการใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย จะมีการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ระยะวาล์วของเครื่องยนต์จะเปลี่ยนไปตามการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆ เช่น กำลังเครื่องยนต์ตก มีอาการสั่นรอบเครื่องสวิงไม่นิ่ง สตาร์ทติดยาก อาการสะดุดเริ่มเป็นให้รีบแก้ไขนะคะ เสี่ยงเครื่องพังค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดลูกสูบ ช่วยแก้เรื่องน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการประกอบฝาวาล์วนะคะ หลังจากที่นำอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีกผีเสื้อทำความสะอาดแล้วนะคะ กลับไปประกอบกับเครื่องยนต์ค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ค่ะ ตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยสแกนเนอร์นะคะ เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยเคลือบบ่าวาล์วให้แข็งแกร่ง เติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ ช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืด เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล เพื่อช่วยขจัดควันดำ ละลายสนิม ละลายเมือก อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด เติมน้ำยา Flushing Oil ช่วยชะล้างภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดขึ้น ปราศจากการกัดกร่อน ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ค่ะ เติมสารกันหอนปั๊มพาวเวอร์ เพื่อป้องกันเสียงหอน ฟื้นฟูโอริงและซีล มีสารป้องกันการรั่วซึม หลังจากเติมสารเสริมประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการล้างท่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการทดสอบขับขี่ค่ะ
ครับเรามาอยู่บนรถครับกับรถยนต์ ISUZU ดี ดีแม็กคันนี้นะครับ ก็เมื่อเช้านะครับมีปัญหาเกี่ยวกับควันดำนะครับ แล้วก็กินน้ำมันด้วย
ครับ
นะครับ เมื่อกี้อ่าเมื่อเช้าก็พี่ต้นไปสัมภาษณ์มาแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับก็ได้ทำนะครับอะไรหลายๆอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเกี่ยวกับนะครับการล้างนะครับท่อไอดีปีกผีเสื้อนะครับออกมาล้างแล้วก็ตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบหัวฉีดด้วย
ครับ
ครับอ่าเมื่ออ่าได้ดูทุกขั้นตอนไหมฮะ
ก็ดูทุกขั้นตอนนะครับในการทำ
ครับ
นะครับ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย แล้วเรามาทดลองรถเนี่ย รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิม แต่นี่รถวิ่งยังไม่ถึง สองกิโล สามกิโลเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจว่ายังจะดีมากกว่านี้ไหม
ครับ
แต่คิดว่าถ้าได้ลอง สองร้อยกิโลกลับไปบ้านแล้วเนี่ย ผมจะมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าสารต่างๆที่เคลือบหรือว่าน้ำมันอะไรที่เราวิ่งเนี่ยมันได้มันได้ความร้อนเจอความร้อนนะครับ
ครับ
เจอการการเสียดสีหรือว่าการสันดาปพวกเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในในตัวรถมากขึ้น ในผลิตภัณฑ์ที่เขาได้
ครับ
ได้บำรุงรักษารถที่ผมนำมาให้เขาช่วยบำรุงรักษา คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ ว่าเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะดี
ครับ
คุ้มค่ากับที่ว่าเราต้องขับรถมาไกลเพื่อมามาบำรุงรักษารถคันนี้นะครับ
ครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณอู่ที่นี่นะครับที่ตาคีเนี่ยอู่ใหญ่ยนต์ตาคีนะครับที่ช่วยบำรุงรักษารถให้เราได้ใช้ได้นานแล้วก็ควันไม่ดำเลย
ครับ
แต่ว่าผมขอลองอีกสักนิดนึงสักสองร้อยโลนะครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่าได้ครับเดี๋ยวนี้มีผลยังไงก็นะครับโทรหาเรานะครับหรือว่า
ครับ เดี๋ยวผมจะรายงานเดี๋ยวจะรายงานกลับมา
อ่ามาคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์เราได้นะครับก็คือเป็นการรายงานผลว่าหลังจากที่อ่ามีการซ่อมบำรุงนะครับมีการตรวจซ่อมหรือมีการเช็คอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับแล้วมีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพเรียบร้อยนะครับจะมีผลอย่างไรกับเครื่องยนต์นะครับ
ครับ พบ ครับ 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 ครับ
การกินน้ำมันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ต้องดูในระยะยาว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้อัตราเร่งเป็นไงครับเมื่อกี้ออก
ค่อนข้างจะดีขึ้นเพราะว่าตอนที่ผมเร่งเนี่ยตอนก่อนมาเนี่ยพอยี่สิบถึงสี่สิบเนี่ยจะอืดอืดอืดครับตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีอาการแบบนั้นแล้ว
อ่า ครับ อืด ไม่มีอาการนี้นะ
ครับ
ครับก็คือคันเร่งเบานะครับกดไปปุ๊บ
ครับ ขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอันนี้เครื่องอะไรครับเท่าไหร่ฮะ
ครับ เครื่องสามพันเครื่องสามพันครับผม
เครื่องสามพันนะครับเกียร์ออโต้
ครับ
นะครับก็ใช้รถอย่างนี้นะครับก็ต้องมีการบำรุงรักษานะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแล้วก็เติมสาร
ครับ อ่าใช่ครับผม
flushing oil เข้าไปนะครับทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์
อ่าครับ ครับผม
นะครับมีการเติมสารครบเกือบทุกชนิดเลยนะครับ
ครับครับ
เคลือบสารกันหอนเฟืองท้ายไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเคลือบเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเครื่อง
อ่า ครับ ครับ
เข้าไปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของสอยยนต์จูนนิ่งนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเป็นผลิตภัณฑ์ของซันซอย
ครับ ครับ
นะครับอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถยนต์รุ่นเดียวกันครับ
คือรถทุกคันนะครับคุณต้องเข้าใจว่าถึงเวลาก็ต้องบำรุงรักษา
ที่มีปัญหา ครับ
นะครับไอสารต่างๆที่ช่วยเนี่ยมันจะถ้าช่วยได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าดีมากนะครับ
ครับ
ก็คิดว่ามาทดลองดูก่อน
อ่า
แล้วก็ถ้าว่าใช้ดีวิ่งแล้วไม่มีปัญหากำลังดีปั๊บผมว่าจะแนะนำหลายๆท่านให้มาเขาผมกลัวอย่างเดียวว่าพอเขาบอกไกลเกินไปไกลเกินไปผมบอกถ้าไกลแล้วมันคุ้มค่าควรจะมานะครับในการบำรุงรักษารถนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ครับนี่ก็คือนะครับสิ่งดีๆที่ท่านสมาชิกนะครับ ISUZU คันนี้นะครับได้กล่าวถึงว่าการบำรุงรักษารถเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ารถของเรานะครับจะมีอายุยืนนานนะครับก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษานะครับทั้งระบบของเหลว
ครับ ครับ
นะครับระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับตรวจเช็คความเรียบร้อยของเครื่องยนต์นะครับเวลาเดินทางไปไกลเราจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับและใครนะครับท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับควันดำนะครับ
ครับ
บริษัทสอยยนต์นิ่งนะครับก็มีโครงการเกี่ยวกับควันดำนะครับลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจำหน่ายนะครับของสอยยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับที่จะช่วยลดควันดำนะครับหรือว่าเรื่องเกียร์กระตุกนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
นี่นิ่มเกียร์นิ่มแล้วก็วิ่งกับคันเร่งก็ดีดีขึ้นมากเลยแบบว่าผิดปกติ
เกียร์นิ่มขึ้น อ๋อครับ
แต่ขอลองสักสองร้อยกิโลกลับถึงบ้านแล้วผมจะรายงาน
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวรายงาน
อาจจะรายงานอาจารย์ใหญ่ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ครับครับครับ ก็ ขอฝากนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง
ครับ
YouTube Channel แล้วก็
ครับผม
ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ
ครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับของอ่าน้ำมันเครื่องด้วยนะครับของซันซอยต่างๆ
ครับครับผมได้ครับ
ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะส่งคันนี้นะครับกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปวัดควันดำกันก่อนว่าจะเหลือเท่าไหร่จากเมื่อเช้า
ครับ
แปดสิบนะครับแต่วัดอีกรอบจะเหลือเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวส่งคันนี้นะครับกลับบ้านก็ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลังจากไปทดสอบการขับขี่มาแล้วนะคะ ก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะวัดควันดำครั้งสุดท้ายกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าควันดำจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่าควันดำเหลืออยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป